จ๊ะเอ๋ <laughs> โดนตีหัวแล้ว น้องโดนตีหัวแล้ว กัดตูดมันเลย กัดตูดคนดื้อเลย เอาแหละ จะเล่นกับยาย <laughs> ดื้อแล้ว คนดื้อ คนดื้อ อะไร เสียงอะไร <laughs> น้อง ฉีดน้ำมูกหน่อย อะไร ขอจามได้ไหม ขอจามได้ไหม ฮะ ฮะ ยายน้ำมูกไหล ขอจามได้ไหม ฉีดน้ำมูกก็ไม่ได้ โอ้ย เลียนแบบแม่หนูเหรอ ไม่ให้ยายฉีดน้ำมูกเลยเหรอ ฮะ เฮ้ย อาจจะดิ อะไร อยากเล่นกับยาย อยากเล่นกับยายเหรอ หืม จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ง่าย อย่าช่ากับหนูนะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มีคนจะโดนตีหัวนี่แน่ เออ ตีคืน ตีมาตีกลับ ไปเร็วไป ไปเร็ว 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 ไปหาเพื่อนเร็ว